จังหวัดหนองบัวลำภูชาวสหกรณ์รวมพลัง จัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติพร้อมด้วยการลงนาม เอ็ม โอ ยู ช่วยเหลือเกื้อกูลกันหวังใช้กระบวนการ สหกรณ์การแก้ไขปัญหามีรายได้ต่ำสุดของประเทศกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดีขึ้น วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ที่หอประชุมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา จังหวัดหนองบัวลำภู โดยมีนายสุรศักดิ์อักษรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นประธานในการจัดกิจกรรมและเปิดพิธีเนื่องใน วันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้กล่าวถวายสดุดีพระราชวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ และอ่านสารนายกรัฐมนตรีโดยก่อนหน้านี้ ประธานสหกรณ์ในแต่ละพื้นที่ร่วมวางพานพุ่ม ดอกไม้สด ถวายสักการะเบื้องหน้าพระรูป พระราชวงศ์เธอกรม หมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดา แห่งสหกรณ์ไทย จากนั้นประธานสหกรณ์ประเภทต่างๆในจังหวัดหนองบัวลำภูได้มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู บันทึกข้อตกลงร่วมกันการรณรงค์ลดการเผาในพื้นที่ระหว่างสำนักงานสหกรณ์จังหวัดหนองบัวลำภูกับกระบวนการสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร จังหวัดหนองบัวลำภูโดยมีนายสุรศักดิ์อักษรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูพร้อมด้วย เกษตรกรและสหกรณ์จังหวัดหนองบัวลำภู ผู้ตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดหนองบัวลำภูร่วมเป็นสักขีพยานโดยผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูได้กล่าวถึงกิจการของสหกรณ์ตอนหนึ่งว่าขอให้สหกรณ์ในแต่ละประเภทได้ นำหลักสหกรณ์การเกษตรมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อให้มีความเป็นอยู่ที่ดีกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้มีรายได้มีเงินปันผลช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามหลักและอุดมการณ์ของสหกรณ์สร้างเศรษฐกิจให้กับจังหวัดหนองบัวลำภูต่อจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูได้เยี่ยมชมกิจกรรมผลิตภัณฑ์ของเครือข่าย ของสหกรณ์ต่างๆที่นำมาจัดในนิทรรศการ เป็นอีกที่หนึ่งกิจกรรมที่เครือข่ายสหกรณ์ได้มีการรวมกลุ่มนั่นเอง